เอาเม็ดใส่มาเนี่ยเหรอ
อยู่ในตลาดเลยบ่ เอาคนกาฬสินธุ์บ่
เจ้าผมเขาได้เมียกัน
ทีมงานเรามา
ก็ไปกับ
มีไหมมีแมสสักอันไหม
อะไรครับ
นี่ไม่อันใดของเป็นของหลวงตามหาบัว มาจาก
คือเรามีความรู้เรื่องพระ เป็นเซียนพระเก่า
นี่ทราบไหมว่าบูชา องค์เท่าไหร่ไม่รู้ แค่อะไรทราบไหม
พระโยกครับพระโยกผมว่าผมก็ไม่ทราบอะไรครับ
ฮะ
ชุดจับกุมเข้ามา ขยับมานี่
ใช้ย่ามขนใช่ไหม
อันนี้หมายความว่าแต่ละถุงเนี่ยเขาแยกแต่ละหม่องมันบ่คือบ่ได้แยกแล้ว
ไม่รวมเลย
บ่ได้แยกแล้วเนาะ
เขามีอย่างมันที่
ไม่รู้หรอกว่าตรงไหนบ้าง
มีอีกจักขาดบ่ครับ ผู้กองอันขึ้น พระพุทธรูปอีกองค์นึงไปไหน
เพิ่นน้ำหาอยู่ครับ ผม ชื่อ นายเอครับ ชื่อ ทวิชัยแคมุทศครับ มีคนเขาสร้างผมว่าอยากได้หลวงตามหาบัว วันนี้ด้วยความที่อยากได้อยากโลภมากลาภหายอยากโลภนะครับโลภว่ามีเงินนั่นก็อยากเอาไปขายให้คนครับ โดยคิดเท่าวัตถุการครับไม่มีอะไรบังคับผมครับผมเฮ็ดด้วยความสมัครใจครับ ตามที่เพิ่นบอกมาครับ ผมก็รู้ว่าผมผิดอยู่ครับ ผิดอย่างมหันต์เลยครับถึงบ่อยเกียรติเมียผมพ่อเพราะเมียผมกับพี่น้องเต็มบ้านอยู่นี่ครับ
เอารถกระบะมานั่น
ได้ใช้รถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ เวลากลางคืน นะครับมาแอบงัดแงะเอาจากพระเครื่องจาก นะครับ ตู้พระ มูลนิธิหลวงตาบัวนะครับ วัดดงเมือง ได้พระไปพระเครื่องไปหลายหลายองค์ นะครับ จากนั้นก็ได้ นำไปจำหน่ายให้กับ พรรคพวกในวงการพระเครื่องนะครับ แล้วก็ ร้านพระเครื่อง ต่อมาวันที่ 10 กันยานะครับเวลากลางคืนเหมือนกันก็มาอีกรอบ นะครับ ก็ได้พระเครื่องไปอีกจำนวนหนึ่งรวมแล้วก็เกือบ300 องค์ครับ ต่อมาเจ้าที่ตำรวจก็ได้สืบสวนนะครับชุดสืบสวน นะครับนำโดยท่านรองผู้กำกับ แล้วก็ท่านสารวัตรนะครับสืบสวนแล้วก็ทีมสืบสวนสภ.เมืองกาฬสินธุ์ก็ สืบสวน แกะรอยจนทราบว่าคนร้ายนี้คือนายทวีชัยนะครับท่านรองผู้กำกับสอบสวนนะครับได้สั่งการให้พนักงานสอบสวนนะครับออกหมายจับนะครับรวบรวมหลักฐานออกหมายจับ แล้วก็ศาลออกหมายจับก็ได้ติดตามจับกุม ตัวได้ที่อำเภอสีชมพูนะครับจังหวัดขอนแก่นเมื่อวานนี้ พร้อมของกลางดังที่เห็นนะครับซึ่ง ของกลางนี้ไปติดตามได้จาก ซุ้มพระเครื่อง แล้วก็ร้าน เครื่องของเก่าหลายร้าน ทั้งตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับ